ว่าไงเพื่อน เหมือนฉันจะได้ยินเสียงสั่นสะเทือนนะ อะไรเหรอ ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ เดี๋ยวก่อนนะ
ไปเข้าห้องน้ำอยู่นะ เออ
โอ้เจ็บ ทำไมมันเป็นไททันในกำแพงเหรอ ไม่รู้ไอ้ส้ม นี่นะนี่นะนี่นะ ไอ้มาต่อยฉันทำไมเนี่ย เฮ้ย What the fuck is that? Oh, oh my god! Oh, oh, oh. มันเดินมาแล้ว ไม่นะไอ้เขียวไม่ ไอ้ส้มก็บอกแล้วไงว่าเป็นฟักทอง ในตอนนั้น เอเลน เอ้ย
อ่า
โอ้ย
แม่ไม่เป็น
เออเออ What the fuck แป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ครับ เอเลน
อยากรู้อะว่าเอาแบบแข่งยังไงอะประกวดอะ
แป๊บหนึ่งนะครับ จุ๊บ อ๋อทำฝั่งนี้ก่อน แล้วก็นี้อ่ะอ๋อ อืม
อันแม่ออกมาเดิน ภาพเนี้ยก็สวย มันยังไง
แล้วก็
มันน้อย
เฮ้เฮ้
ว่า หมายความว่า
เฮ้เฮ้เฮ้ ทำไมมันตัวใหญ่กว่าอีกวะ อ๋อ นี่ส่วนตัวไง ส่วนตัว ส่วนตัว
หนูไม่รู้ว่ามันจะสวย
โอเค บ๊ายบาย